สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะมาฟังเรื่องเล่าไพ่ยิปซีกันนะคะ เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปี ทอดสายตามองไปที่หน้าต่างรถไฟและตะโกนร้องว่า พ่อพ่อดูนี่สิ ต้นไม้มันวิ่งไปข้างหลัง มันวิ่งเร็วมากเลยนะ ผู้เป็นพ่อได้แต่จ้องมองเขาเขม็งด้วยแววตาเปี่ยมสุขและเปื้อนรอยยิ้ม คู่สามีภรรยาที่นั่งอยู่ใกล้ๆ มองเห็นเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนนี้และคิดในใจ อะไรกัน โตขนาดนี้แล้วยังทำตัวเหมือนเด็ก สงสัยจะมีปัญหาทางจิต ดูสิ แม้แต่พ่อของเขายังไม่สนใจเลย ทันใดนั้น เด็กหนุ่มอุทานเสียงดังขึ้นมาอีก พ่อดูโน่น ก้อนเมฆมันวิ่งมากับพวกเราด้วย คู่สามีภรรยาอดใจไม่ไหว จึงพูดกับผู้เป็นพ่อว่า ทำไมคุณไม่พาลูกชายไปหาหมอดีๆ เช่นจิตแพทย์ก็น่าจะดีนะ ชายชราผู้เป็นพ่อยิ้มและตอบว่า ผมเพิ่งพาไปครับ เราเพิ่งพบแพทย์กันมา แต่ไม่ใช่จิตแพทย์หรอกครับ เราเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลกันครับ ลูกชายผมตาบอดมาแต่กำเนิด เขาเพิ่งจะมองเห็นวันนี้เป็นครั้งแรก พฤติกรรมของเขาอาจจะดูงี่เง่าสำหรับพวกคุณ แต่มันคือปาฏิหาริย์สำหรับผมครับ คู่สามีภรรยาต่างนั่งอึ้งพูดไม่ออก น้ำตาเอ่อท้น และรู้สึกเสียใจอับอายเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนบนโลกใบนี้ต่างมีเรื่องราว อย่าตัดสินผู้อื่นเร็วเกินไป อย่าด่วนสรุปสิ่งที่คุณไม่รู้จริงในเรื่องที่เป็นส่วนตัวของเขา คุณไม่มีทางทราบหรอกว่าเขามีความเป็นมาอย่างไร หรือเขาต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง เมื่อมีความจริงเบื้องหลัง เรื่องราวของเขาถูกเปิดเผย คุณอาจจะแปลกใจ โปรดทำตัวสบายๆกับคนอื่น คืออย่าคิดไม่ดี อย่าหาเรื่อง แม้ว่าคุณจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบก็ตาม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ